ชาวบ้านร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แถมได้เลขเด็ดงวดนี้ลุ้นโชค 16 สิงหาคม 2567 ชาวบ้านจำนวนมาก แห่ร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์วัดลานคา ไม่พลาดส่องเลขเด็ดงวดนี้จากหางประทัด กลับไปเสี่ยงโชค 16 สิงหาคม 2567 วันที่ 5 สิงหาคม 2567 ที่วัดลานคา ตำบลโคกคราม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี พระมหาอาทร สุชาโต เจ้าอาวาสวัดลานคา และพระนฤพล หิตปาลี หรือหลวงพี่น้องได้จัดพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โดยมีพระเถราจารย์ หลวงปู่ทูบ วัดลาดน้ำขาว และหลวงปู่ดุสิต วัดไผ่แขก พร้อมพระภิกษุร่วมสวดมนต์7ตำนาน ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อธิษฐานจิต ปลุกเสกน้ำมนต์รัตนมลาศักดิ์ มีประชาชนกว่า 500 คนร่วมในพิธี นอกจากนี้ยังได้ร่วมขอพรแสงไตรภูมิ พระพุทธรูปปางเปิดโลกองค์ใหญ่ สูงกว่า 15 เมตรในวัด และหลวงพ่อแสงทอง รวมถึงไม่พลาดขอพร รอยพระพุทธบาทจำลอง แกะสลักจากไม้ตะเคียน อายุกว่า 500 ปี ขนาดใหญ่ยาว 5 เมตร กว้าง 1 เมตร ซึ่งแกะสลักมีตราธรรมจักรและนักษัตร 108 อย่างสวยงาม ทางด้านชาวบ้านที่มาปิดทองรอยพระบาท ต่างส่องเลขเด็ดในรอยจากลายไม้ตะเคียน และยังมาเขย่าเซียมซีขอเลขเด็ด ปรากฏว่าได้หมายเลข 13 และ 10 เพื่อนำไปเสี่ยงโชค รวมถึงเลขหางประทัดที่จุดปรากฏเลข 54 และ 729 ไปเสี่ยงโชคงวดนี้ โดยก่อนกลับได้ให้หลวงพี่น้องเจิมฝ่ามือ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย